<laughs> เป็นไงบ้างครับพี่ปุ๋ยครับ
กลับมาสู่ช่วงที่สอง
ใช่ครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่สองของรายการ Beauty Today นะครับผมซึ่งซึ่งเราได้เกริ่นในช่วงแล้วแล้วว่าวันนี้เนี่ยจะมีการแต่งหน้าแบบไหนครับพี่พี่ครับแบบไหนครับ
มารีน Marilyne มอนโร
อ๋อ
แต่งโดยมาราลินบุนนาค
แล้วตอนนี้นะครับพร้อมแล้วครับต้องขอต้อนรับนะครับ
ไม่
อาจารย์เจี๊ยบแล้วก็พี่เจนนิเฟอร์ไวท์ของเรา
คุณวาย
เฮ้ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตาย
เฮ้ย
เอ อ
อย่าเพิ่ง
กดลงไป
อย่าเพิ่งไป
สวยมากครับต้องพูดตรงว่าสวยมาก
นี่เขาเป็นใครรู้ไหม
เป็นใครครับผม แนะนำตัวเองนิดนึงครับ
เป็นใคร
เออเป็นรองอันดับหนึ่งมิสซิฟานี่ยูนิเวิร์สปีสองพันสอง
อ๋อ
ว้ายสองพันสอง โอ้ยเพิ่งเพิ่งประกวดปีที่แล้วนี่เอง แต่วันนี้ละไงล่ะคะ
จะ
Marilyne
ยังไงครับอาจารย์ครับ
มารีลีนอุ้ยง่ายโอ้เบ้า
เป็นได้ไหม
วิจะได้เหรออาจารย์
เบ้าเขาได้อยู่
เอาอะไรก่อนดี
อ่ะ ก็ดูจาก เบ้าแล้วเนี่ยเบ้าเบ้าตา
อ่ะต้องทำอะไรก่อน
ครับ
ควรจะปกปิด
เคยทันยุค Marilyne ปะ
กลางค่ำกลางคืนไม่รู้จักนอนเนี่ย
เอ่อเคยเห็นเคยเห็นครับเคยเห็นครับ
ทันไหมเคยเห็นใครแต่ง Marilyne บ้าง
ยังเอ่อเคยเอ่อคนแต่งไม่เคยเห็นครับ แต่ว่าเคยเคยเห็นตัวแบบว่าใน
เห็นตัวจริง
สื่อหลายๆสื่อครับ
รองพื้นก็ลงอาจจะลงขาวไปเลยนะ
ครับ
คือให้ขาวกว่าผิวใช่ปะ
ใช
อื่ ม
เพราะว่าชีเป็นฝรั่งไง
เป็นฝรั่ง
อืม วันนี้ผมคุยกับทีมงานแล้วนะฮะ คือเขาเตรียมพัดลมมาไว้แล้ว
ว่า อ๋อวันนี้เขาเป่าเป่า
เออเขาเตรียมเราต้อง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 เป่านะครับ
อันนี้รองพื้นอยู่ใช่ปะ
รองพื้นอยู่
อืม
ขาวกว่าผิวนิดนึงแต่ก็ดูผ่องนะ
โอ้โห
อืม
โอ้ถ้าใต้ตาไม่บอบมาก
เสร็จแล้วก็อันนี้อันนี้เราลงแป้งได้เลยแล้วเดี๋ยวเราเราใช้แค่ฝุ่นเป็น shading เงาเงา
อ๋อเหรอ สีนี้ไฮไลท์เป็นฝุ่นหมดเลย
เป็นฝุ่นไปเลยเพราะว่าโดยโครงเขาเนี่ยจมูกเขาก็ชัดอยู่แล้ว
อืม
ก็แหมต้องชัดละค่ะ มีความรู้เรื่อง Marilyne มายุคนั้นอะไรปีไหน
ไม่เคย
มาปีไหนปีไหน
ปีไหนปีอะไรแต่งหน้ายุคนั้นเป็นอย่างไร
อ่า หกศูนย์หกศูนย์
โอ้
เอ่ออะไรเด่นเอกลักษณ์คือ
อ่า อ่าอายไลเนอร์ปากแดง
อะไรเน
อืม
อ่
อะ
คิ้ว
า
คิ้วเป็นอ่าหัวเป็นอะไรนะลูกน้ำ
โห
อืม
อื
ลูกน้ำ
ม
ล่าสุดผมฟังข่าวมานะฮะมารี Monroll เนี่ยเขาจะมีเอ่อ เป็นรูปปั้นที่ใหญ่มาก แล้วแบบว่าคนคนที่นั่นเขาก็แบบว่าชอบไปถ่ายรูปกันใต้กระโปรง
อืม
ใช่แต่ผมจำไม่ได้ว่าเป็นประเทศไหนนะฮะ
อ๋อ ไปยังอ่ะ
เออถ้าจำถ้าจำไม่ผิดคือ อเมริกาที่ไหนอะตรง
อ่าสักที่หนึ่ง
ที่ที่ถ่ายกับไอ้นี่หรือเปล่าถ่ายกับทหารอะไรปะรูปปั้นคู่อะ
ใหญ่มากเลยนะพี่ใหญ่สูง
อ่ะอ่ะ
มากแล้วไปอยู่ใต้กระโปรง
เลยนะ ใช่คือคน
ก็คือไอเนี้ยค่ะอันนี้ไว้ไว้ไว้ไม่รู้ที่เดียวกันหรือเปล่านะพอถ่ายถ่ายกับทหารเรือ
อือฮึ
ที่เป็นรูปปั้นใหญ่เลยกลาง นิวยอร์ก
กลางเมืองเลยฮะอ่าใช่
อ่าอ่าใช่นิวยอร์กนิวยอร์ก
คงไม่ที่เดียวกันครับ
รองพื้น สวยแล้วว่าลงแป้งก็สวยเลยอ่ะ อันนี้คือเฉดปะ
เฉด
แป้งสีเข้มเฉดเอออุ้ยเล็กลงเลย
เฉดนะครับ อืม
โอ้ดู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  โอ
อุ๊ยงี้หนูไม่ต้องไปแล้วเนาะ
้ เออ
เออเทคนิคการแต่งหน้าช่วยได้จริงนะคะ
ใช่แต่งปะล่ะ
หนูอยากไปเรียนจัง
ไปเรียนสิสองหมื่นห้า
อันนี้ทำอะไรคะอาจารย์
เฉดจมูกไง
เฉดจมูก
shading
มา
อ่ามาละ
ต่อไปเป็นอะไรครับ
จัดเบ้าละจัดเบ้า
เอานะครับ
อันนี้เป็นครีมใช่ปะ
อันนี้อันนี้เป็นเป็น
ฝุ่น
ฝุ่น
เป็น cake liner สีขาว
ใช่
สวยมาก นี่คือสร้างอะไรอ่ะสีสีอ่อนนี่สร้าง
อ่ะ อ่า เดี๋ยวพอเราเราสร้างโครงปุ๊บมันจะได้ชัด
อืม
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 ต่อไปก็เป็น cake liner สีน้ำตาล นี่ก็เริ่มทำโครงเป็นเบ้า second line เหรอคะ
แค่ทำเบ้าเอง
ทำเบ้าแต่เบ้าเขาชัดมากลงไปนิดเดียวโหลึกถึงท้ายทอยเลยค่ะ
อืม
โอ้ใช่เบ้าตาไงฮะคุณดูสิ
เบ้าตาค่ะ
ลงไปนิดเดียว โอ้ชัดมาก
ชัดมากชัด
เอออันนี้ก็ทำโครงเข้าไป
อืม
จริงๆตรงนี้มีมีเคล็ดลับยังไงอ่ะก็คือค่อยๆไล่
ใช่ให้เพราะบอลลินเขาไม่ได้ไม่ได้แต่งเยอะนะ
ค่อยๆไล่จริงๆไม่ต้อง
อื
อืมแต่นั่นคือชั้นเขาชัดไง
ม
ใช่
โอ้ยพอเขียนขึ้นมาแล้วดูชัดมากเลยนะครับ
อืม แต่เบ้าฝรั่งจะเป็นแบบเนี้ย
อืม
อืม
ทำอะไรต่อจ๊ะ
เงาท้ายตา
อ่า
อื ม
อันนี้ดูแนวยังไง อย่ามือบังอ่า
นี่เลย แนวนี้เลยปีกจมูก
แนวสี่สิบห้าองศาจากปีกจมูก
คิ้ว
อืมตวัดขึ้น เดี๋ยวต่อจากนี้ก็เป็นกังฟูแล้วก็ต่อด้วยผีเมยที่กำลังฮิตนะจ๊ะ
อ
อื
เมยจะม
ืม
ม
า
แล้วก็ตีกลับไปที่เบ้า
ตีกลับที่เบ้า
อ๋อ
นี่เรียก V shape ไหม หรือ
คล้ายๆนะ
คล้ายๆ
คล้ายๆ ต่อไปเราก็จะใช้เจลไลเนอร์ Marilyne ก็จะ เน้นอายไลเนอร์
อื
อ่า
ม
อายไลเนอร์ต้องเนียบมาก
ผมว่าการกรีด ผมว่าการกรีดอายนี่ต้องแบบต้องใช้สมาธิในการกรีด มากพอสมควรนะฮะ
มาก มีบางคน
บางคนเขากรีดนะโอ้โห
เขาลืมหายใจไปเลยก็มี
ครับ
หยุดหายใจ
อืม
อายไลเนอร์นี่หางยังไงคะ ก็
หางก็ตวัด
ก็คือมีแค่นี้หลัก
ใช
ครับ
่
คือเน้นที่ดวงตาอื
ๆแล้วก็มีขนตาปลอม
อือฮึ
ม
โอ้ง่ายเนาะ จริงๆทางบ้านถ้าอยากแต่งตามก็ง่ายที่สุด
สีปากนี่คือต้องเป็นสีแดงใช่ไหมครับพี่
อือฮึ
เท่านั้น
อืม
แล้วถ้าไปเจอคนที่แบบตามไม่ได้ล่ะ
อือฮึ
ฉันตามไม่ได้แต่อยากแต่ง Marilyne นะ
ก็เนี่ยแหละเจาะเบ้าอย่างนี้แหละ
อืม
เจาะจนกว่าจะได้เบ้า
แล้วถ้าติดเทปล่ะ ก็ได้
ก็ได้
อืม ปกตินอกจากเป็นมืออาชีพเรื่อง paint แล้วทำอะไรอีกบ้างอ่ะ อันนี้เขาเป็นมืออาชีพมือวางอันดับหนึ่งของ
อาชีพเลย
paint เลยนะเพราะว่า
ใช่
เขาเป็นแบบจีสติงอย่างเดียว
ไม่ไม่มีใครเขาทำกันหรอก
อืม
จากตอนแรกก็ถามว่าเออ body paint แบบว่า ตอนแรกๆถามว่าเขินไหมก็เขินนะคะเพราะว่ามันไม่ได้ใส่อะไรเลยอะ แต่พอเพื่อนๆบอกเอ้ยเดี๋ยว paint ไปสักแป๊บหนึ่งก็รู้สึกว่ามันเหมือนได้ใส่เสื้อผ้าแต่ความรู้สึกของมันไม่ใช่ เกิดอาการชินของคำว่าอาย
อืม
เขียนคิ้ว
อ่ามาที่คิวแล้วนะครับตอนนี้ครับ
คิ้วยังไงคะยุคนี้ อืม
คิ้วเข้ม
คิ้วเข้ม
คิ้วเข้มหัวตัด
หัวตัด นี่โครงเขาก็ได้อยู่แล้วนะ
หัวตัดหรือหัวหัวตัดกับหัวลูกน้ำต่างกันยังไงคะ
เหมือนกันมันถูลงน้ำก็จะกลมๆหน่อยนึงแต่ถ้าหัวตัดมันก็จะเป็นเหลี่ยมแต่นี้
อ๋อ
ก็หัว
อ๋อ
มันจะกึ่งๆอ่ะ
จะใหญ่
อืม
แต่คิ้วดำ
คิ้วดำ
คิ้วดำ
อืม ก็งงนะ คิ้วดำผมทอง เออแบบ
อืม
อืม แต่ว่าบาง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 ทีเขาก็น้ำตาลนะ
เออ
อืมแล้วแต่
แต่ผมนี่คือทอง
ใช่
ก็คือไปตามรูปคิ้วเลย
ตามรูปคิ้วเลย
เพราะของเขานี่โกง
เนอะคิ้วเขาสวยอยู่แล้วนะฮะ
คิ้วก็สงสัยตลอดเวลาอยู่แล้ว เออ
อืม
มาแล้วบอกคิ้วมานี่มาแล้ว
คิ้วมามาแล้วนะฮะ
วิสามารถเอาที่เป็นครีมทาคิ้วได้ด้วยเหรอคะ
อืม
ใช่ ใช้ได้หมดเลยอันเนี้ย
อ๋อ
ตลับเดียวเสียวทั้งล่างเหมือนกัน
อืม
อันนี้เป็นตัวอย่างคิ้วที่ง่ายนะ ถ้าเกิดไม่มีคิ้วล่ะอาจารย์เจี๊ยบ
ก็คือทรงนี้แหละเขียนไปเลยใช่
เอาทรงนี้แหละก็เขียนเอา
ใช่ อยากเข้มอยากอ่อนก็ตามใจ ได้หมด
อืม
แต่ว่าแก้มอะเขาจะ ปัด
อืม
ให้มี โครงนิด
เออให้พี่โหนก
อืม
เพราะว่าของเขาเต็ม
ต่อไป
ตาล่ะเสร็จยัง
ขนตาขนต
ขนตา
ดัดขน
า
นะฮะ
ตาก่อน
ต่อไปครับเป็นการติดขนตานะครับ
อ้าว
ไหนก็หยิบมาเลย
อันนี้
ลิปสติก
ปากแดง
ปากเลยนะฮะปากนี่สีแดงแป๊ดเลย
Ultimate
ไหนดูสิได้ไหม
อื ม
นี่
โอ้โห
เป๊ะ
เฮ้
เออ
ทาปากสีแดงไงให้สวยจ๊ะ อาจารย์เชียบ
ทาให้ไม่เลอะ นั่นน่ะคือยากมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
คือไม่ให้ติดฟันใช่ป่ะ
อืม
ไม่ให้ติดฟัน
ทาให้แบบว่าไม่เบี้ยวไม่เลอะ
รุ่นใหม่นะคะท่านผู้ชมค่ะ ซื้อได้นะคะ Ultimate Lipstick รุ่น Timeless
เขียนปากให้ให้อยากปากกว้างนิดนึงมันจะได้ดูเซ็กซี่
อ่า ก็คือเพิ่มเพิ่มอยากให้ดูกว้างขึ้น
อืม
อือฮึ
ปากจะดูเซ็กซี่ ดูยั่ว สัญลักษณ์ของเขาคือปากแดงเท่านั้น
อืม
สีเดียวเลย
อืม
รู้เรื่อง
โอ้โห
อ่าโหเนื้อดีจริงๆ
มันก็ดีไหมเดี๋ยว
นะ
ปากตึงเปี้ย
เขาดีไหม
อื
เลย ไม่ต้องใส่ฟิลเลอร์
อืม อือหือ
ไม่ต้องมีฟิลเลอร์เลย
ผสมสีที่แดงเข้มขึ้นอีกนิดหนึ่ง
เพื่ออะไรคะ
อันนี้อันนี้จะแดงสดไปนิดนึงอะ
อืม
ผสม
อ๋อแดงก่ำก่
มันกำกับ
อื
ำมารีต้องก่ำไปนิด
ม
อือฮึ
นึง ก่ำที่นิดอืม
นี่อย่างนี้
อืม
เป็นสีโอ
เออลงแดงนี้นี่
อ่า
เยี่ยมมากเลย
โอ้โห
โอ้ย นี่คือขั้นตอนในการทาลิปสติกนี่คือเสร็จเสร็จแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่
เสร็จเหลือก็คือใส่
อ่า
และและที่ขาดไม่ได้
วิก
ครับ
ไฝไฝ
ของมารินคือไฝ
เอาใช้อะไรทำไฝอะ
ใช้ใช้อายไลเนอร์ก็ได้ใช้
อายไล
อืม
ดินสอก็ได้
เนอร์
อื
ดินสอเหรอ
ม
อืมได้หมดแล้วก็เดี๋ยวยิ้มดิ เออเขาจะยิ้มมาแล้วก็จะอยู่ประมาณนี้
อื
นี่
ม
อันนี้แต้มไว้ก่อนตำแหน่งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เอาอายไลเนอร์
มีสองไฝอะ
แต้มแต่มันเก่าออกก็ได้เดี๋ยวลบให้ดู
เพราะว่ามันจะได้ไม่
นี่
อ่ะ
แย่งซีน แล้วก็ใช้ gel liner นี่แหละ
ใช่แต้มลงไป
เมื่อกี้จุดลงไปแล้วก็เอา gel liner แต้มลงไปเลย หัว โอ้ เออเอ
เออ นะ
อกิน
เป็นเดิมกับเป็นเดิม
เดินไปขี้แมงวันจ้ะ
อืม
ปากเขาแน่นอนนะมีคุณภาพ
นะของดีจริงๆอ่ะ
ปากอย่างนี้แหละค่ะ
อื้อหือ
รู้เรื่อง
อ่า
อีกนิดนึง มีไฟก็ลบได้ขี้แมงวันลบได้ อยากเติมตรงไหนก็เติม
อุ้ยหาย
หายสิ
อืม
อือหือ
เนียนเลยครับเนียนเลย
เร็วกว่าปาลาวีอีก
สุดยอด
ไม่ต้องเลเซอร์สกิด
ทับแป้งไปหน่อย
อื
นั่น
ม
อยู่
เรื่อง
รู้เรื่องไปแล้วเมย
สุดยอดมาก
มา
อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมอาจารย์ครับ
เสร็จแล้วเดี๋ยวไปใส่ใส่วิก
โอเค
ใส่
ใส่
ครับใส่
วิก
วิกใส่ชุด
วิกใส่ชุดนะฮะเดี๋ยวกลับมาดูกันว่าเป็นอย่างไรครับผม
แก้ผม
เดี๋ยวจะดูลีลาการโพสต์แล้วก็ให้พัดลมเป่านะฮะ
เยี่ยมมากเลยครับ
กลิ่นจะคลุ้งไม่ทั่วจตู
เวอร์
โอเค
ป่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน
โอ้ ยิ่งใหญ่เหลือเกิน ไม่ธรรมดาเลยเนี่ยนอกจากเป็นพิธีกรแล้วเนี่ยยังเป็นกรรมกรซะด้วยโอ้ เอาแล้วเพื่อน Marilyne Monroll จัดเต็มซะหน่อยโอ้โห พี่ปุ๋ยครับ โอ้สุดยอด เยี่ยมมากเยี่ยมมากอาจารย์เชิญครับอาจารย์ครับ
มารีลีน มาลาลินมามาลาลิน
โห
<laughs> ยังไงล่ะคะ
ถือได้ว่าแบบว่าวันนี้แต่งหน้าแบบว่า Marilyne Monroll ได้แบบว่าสำเร็จมากๆเลยนะฮะสวยงามมากๆสวยจริงๆนะขอกอดทีได้ไหมพี่กอดทีนึง
จัดเต็ม อืม
เฮ้ย
<laughs>
<laughs>